จริงๆแล้วตามภาพข่าวแล้วก็มีทีม หน่วยงานต่างๆที่ลงไปสำรวจพื้นที่แล้วก็ ใช้โดรนในการดูพื้นที่เรื่องของการกระจายของคราบน้ำมันในทะเลนะครับแล้วก็ประกอบกับภาพถ่ายทางอากาศภาพถ่ายดาวเทียมนะครับของจิสด้าเนี่ยก็พบว่า ในตัวส่วนของ การกระจายคราบน้ำมัน ที่อยู่ในกลางทะเลตอนนี้ยังอยู่ห่างฝั่งทะเลอยู่ครับทีนี้สาเหตุเนี่ยก็ต้องลงไปหน้างานเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็จะมีประเด็นเรื่องของตัวท่อหรือตัวข้อต่อที่เกี่ยวเรื่องของการขนถ่ายน้ำมันหรือบางครั้งอาจจะบอกว่าเป็นท่อที่อยู่ฝั่งใต้ตรงนี้ต้องจริงๆแล้วก็คงจะต้องไปสำรวจและทางกรมควบคุมมลพิษแล้วก็กรมเจ้าท่ากำลังสำรวจอยู่ซึ่งตรงนี้ผมขออนุญาตเป็นว่าให้ทางนู้นเนี่ยเขาสำรวจ ในส่วนของสาเหตุหลักๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าในมุมมองของผลกระทบเนี่ยทางมหาวิทยาลัยบูรพาเองซึ่งเราได้ส่งทีมคณาจารย์แล้วก็นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ลงพื้นที่ไปวันนี้แล้วตอนช่วงเช้าก็จะไปดูว่า มีผลกระทบอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระแสน้ำนะครับเรื่องของคราบน้ำมันที่จะมีผลต่อ สิ่งแวดล้อมต่างๆรวมถึงการประมงและการท่องเที่ยวในส่วนนั้นเราลงไปเมื่อเช้านี้แล้วนะครับ ครับก็โดยหลักสากลแล้วครับก็จะมีการจัดลำดับเรื่องความรุนแรงความเสียหายความอันตรายของคราบน้ำมันที่กระจายอยู่ตามปริมาณของคราบน้ำมันที่รั่วไหลแล้วก็แผ่อยู่ในทะเลนะครับซึ่งจริงๆเราเคยมีกรณีแบบนี้เมื่อตอนปี 2556 ซึ่งก็มีปริมาณ ประมาณสัก4 หรือ 50,000 ลิตรที่เราทราบกันอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจากที่ได้รับทราบข่าวแล้วก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็ข้อมูลพื้นที่เนี่ยก็พบว่าปริมาณคราบน้ำมันที่ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 คืนที่ 25 เนี่ยก็มีปริมาณไม่เยอะเท่ากับปี 2556 ครับ ผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประมงเรื่องของการท่องเที่ยวก็มีความกังวลมากเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ทางส่วนของที่เป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นนักวิจัยของมหาวิทยาลัยบูรพาซึ่งประกอบไปด้วย สถาบันวิทยาศาสตร์ทะเลนะครับประกอบไปด้วยภาควิชาวารศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์แล้วก็คณะเทคโนโลยีทะเลตอนนี้ลงไปสำรวจพื้นที่ที่ขั้นตอนการเข้าไป ศึกษาหรือว่ามีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็จะทำเป็น หลายส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของการไปดูเรื่องของกระแสน้ำครับที่กระแสน้ำกับกระแสลมที่จะพัดพาเจ้าคราบน้ำมันเนี่ยไปถึงบริเวณไหนบ้างแล้วก็ไปกระทบกับแหล่งเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแหล่งเลี้ยงสัตว์น้ำหรือแม้กระทั่งการประมงรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยจากข้อมูลเบื้องต้นที่ทางบริษัทเองได้เอาสารเคมี ไปขจัดคราบน้ำมัน ซึ่งไอตัวสารเคมีที่ขจัดคราบน้ำมันตรงนี้เนี่ยก็โดยหลักวิชาการแล้วเนี่ยก็สามารถจะทำให้คราบน้ำมันที่เป็นผืนขนาดใหญ่เนี่ยก็จะแตกตัวกระจายตัวให้เป็นอนุภาคเล็กๆนะครับแล้วก็ล่องลอยไปแล้วก็ใช้เวลานะครับอาจจะประมาณสัก3วัน5วัน7วันแล้วแต่ปริมาณแล้วก็จะถูกย่อยสลายไปตามธรรมชาติ ซึ่งตรงนี้ครับก็ต้องดูว่าประสิทธิภาพการ กำจัดให้เป็นคราบน้ำมันขนาดเล็กๆรวมถึงกระแสน้ำเนี่ยจะพัดพาไปบริเวณไหนด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ต้องติดตามนะต่อไปว่า จะไปกระทบในเรื่องของแหล่งเลี้ยงสัตว์น้ำไหมหรือไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องของแหล่งทำการประมง หรือจะพัดพาคราบน้ำมันเข้าไปสู่ชายหาดของจังหวัดระยองครับ ครับตอนนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเก็บทั้งสองส่วนเลยนะครับ ส่วนที่เป็นคราบน้ำมันที่ล่องลอยอยู่ในทะเลครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเก็บ น้ำตามแหล่งต่างๆ ที่เราคาดเดาว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้จะมี ตัวโปรแกรมที่สามารถจะติดตามตัวคราบน้ำมันที่ล่องลอยไปตามกระแสน้ำกระแสลมได้ก็ไป ดูตามพื้นที่นั้นแล้วก็เก็บตัวอย่างน้ำมาแล้วก็วิเคราะห์ ซึ่งในตัวห้องปฏิบัติการของสถาบันวิทยาศาสตร์เองเราก็มีนะครับเครื่องมือแล้วก็มี เจ้าหน้าที่นักวิจัยที่สามารถจะวิเคราะห์ปริมาณคราบน้ำมันที่ปนเปื้อนอยู่ในทะเลได้นะครับ แล้วก็รวมถึงลงไปดูว่าสัตว์น้ำบางชนิดเนี่ยมี ได้รับผลกระทบคราบน้ำมันในตัวของสัตว์น้ำเองด้วยหรือเปล่านะครับ ในส่วนเบื้องต้นส่วนแรกครับก็จะไปดูเรื่องของบริเวณ คุณภาพน้ำในแหล่งที่มีการกระจายตัว แล้วก็การ แนวทางของกระแสน้ำที่จะพัดพาคราบน้ำมันไปนะครับ ก็เก็บตัวอย่างน้ำมาแล้วก็เข้ามาวิเคราะห์ ซึ่งวันนี้ครับทางทีมนักวิจัยของสถาบันวิทยาศาสตร์เองก็เข้าไปเก็บตัวอย่างน้ำแล้วแล้วเดี๋ยว ช่วงบ่ายเนี่ยครับก็จะเข้ามาวิเคราะห์แล้วก็ผลปกติแล้วก็มาสักไม่กี่ชั่วโมงหรืออาจจะรายงานได้ภายในวันพรุ่งนี้ครับว่ามีปัญหาอะไรบ้าง แต่ในขณะเดียวกันเองก็ต้องมองว่าพออยู่กลางทะเลที่ล่องลอยอยู่แล้วต่อมาก็ เมื่อคลื่นพัดอนุภาคน้ำมันที่มีขนาดเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆเนี่ยก็จะต้องไปเก็บเป็นระยะระยะอาจจะต้องประมาณเก็บเรื่อยๆอาจจะทุกวันแล้วก็ห่างขึ้นห่างขึ้นไป แล้วก็ดูว่า ปริมาณคราบน้ำมันโดยภาพถ่ายดาวเทียมหรือการลงสำรวจพื้นที่ว่ามันมีปริมาณลดลง หรือว่ายังมีปริมาณคงเดิมประมาณนั้นครับ มีเรื่องของกระแสน้ำกับกระแสลมครับ ซึ่งสามารถที่จะทำนายได้เพราะว่ามีโปรแกรมการทำนายอยู่โดยการติดตามของคราบน้ำมันนะครับ แล้วก็ ทาง นักวิจัยของภาควิชาวาริชศาสตร์ ก็จะมีอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของกระแสน้ำซึ่งจริงๆแล้วกระแสน้ำของภาคตะวันออก รวมถึงจังหวัดระยองเองเนี่ยทางอาจารย์เองเขาก็มี ตัวข้อมูลแล้วก็เป็นโมเดลครับที่สามารถจะทำนายได้ว่าถ้าเกิดว่ามันมีกระแสน้ำหรือกระแสลมพัดพาไปทิศทางไหนนะก็สามารถที่จะทำนายได้ว่า ตัวคราบน้ำมันเนี่ยจะไปกระจายสู่พื้นที่ไหนบ้างนะแล้วก็พอหลังจากนั้นเราก็วางแผนจะเก็บตัวอย่างน้ำเก็บตัวอย่างสัตว์น้ำเพื่อมาดูผลกระทบที่จะเกิดขึ้นครับ ในภาพรวมของการท่องเที่ยวบางแสนแล้วก็เรื่องของอาหารทะเลที่บางแสนชายหาดบางแสนรวมถึงชลบุรีด้วยนะครับก็ต้อง นำเรียนว่าตอนนี้เนี่ยตัวคราบน้ำมันเองนะครับก็ถูกกำจัดถูกบำบัดด้วยสารเคมีที่จะทำให้อนุภาคเป็นอนุภาคขนาดเล็กแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัวคราบน้ำมันต่างๆ ก็ยังอยู่กลางทะเลอยู่ยังอยู่ห่างไกลจาก ชายหาดจังหวัดระยอง เพราะฉะนั้นในภาพรวมของพื้นที่จังหวัดชลบุรีเอง พื้นที่บางแสนเองนะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับผลกระทบ ที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลนะครับแล้วก็ ขอให้มั่นใจนะครับว่าตอนนี้ชายหาดทะเลของบางแสนเนี่ย แล้วก็ยังสะอาดยังใสยังสวยงามอยู่รวมถึงอาหารทะเลของบางแสนของจังหวัดชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นสัตหีบหรือว่า จากชาวประมงต่างๆที่จับเอามาแล้วก็มาขายที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยยังสามารถบริโภคได้แล้วก็มีความปลอดภัยอยู่นะครับแต่ในขณะเดียวกันเองทางสถาบันวิจัยทะเลเองเราก็ได้มีแผนแล้วก็จะให้นักวิจัยนะครับไปเก็บตัวอย่างน้ำเก็บตัวอย่างสัตว์น้ำสัตว์ทะเลที่อยู่บริเวณบางแสนแล้วก็จังหวัดชลบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงดูผลกระทบต่างๆ แล้วก็จะ รายงานให้ทราบว่าตอนนี้เนี่ยมีความปลอดภัยอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีสิ่งที่จะต้องเฝ้าระวังต่างๆ ก็จะได้มานำเรียนแล้วก็แจ้งให้ทราบในลำดับต่อไปครับ